โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอัศวินกันด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาร่วมกันนะครับผมทำกิจกรรมเพื่อ ปลดล็อก skin นะครับผมใน ROV 4.0 ล่าสุดนะครับผมซึ่ง มันเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยและเพื่อนใน แต่ละคนเนี่ยต้องช่วยกัน ลดราคาคูปองนะครับผมในกิจกรรมใหม่นะซึ่งก็คืออันนี้นะ ทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนรู้เรื่องนี้เพราะว่ามันก่อนหน้านี้ก็มีแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะต้อง นำโค้ดของเรานะครับผมไปแลกกับเพื่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ยลดราคาให้กับเรานะครับผมแล้วก็ เราก็ต้องลดราคาให้กับเพื่อนด้วยนะครับผมซึ่ง เราจะต้องทำการคัดลอกลิงก์ของโค้ดนะครับผมซึ่งไปวางให้กับเพื่อน และเพื่อนทำให้เรานะครับผม ซึ่งยิ่งถ้าเกิดเราลดกันหลายๆคนเนี่ยมันจะ ทำให้เราเนี่ยได้รับ skin เร็วมากขึ้นนะครับผม เป็นกิจกรรมที่ ฟรีนะ ถ้าเกิดลดถึง0คูปองนะครับผมเราก็รับฟรีไปเลยส่วนผมเนี่ยเลือกเป็นฟลอเรนติโนนะครับผมอยากได้มาก skin นี้ ส่วนของเพื่อนๆจะเป็น skin ไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยละกันนะผมซึ่งคลิปนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันนะครับผมเอา item code ของแต่ละคนนะครับผมมารวมไว้ที่คลิปของผมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ ลดราคาให้นะครับผมโอเค ถ้าใคร อยากจะลดมาร่วมกันลดราคาคูปองก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำการลดให้นะครับผม โอเคแล้วกันนะครับผม มันจะอยู่อันนี้นะให้เราเนี่ยนำโค้ดของเพื่อนนะครับผม ใส่โค้ดของเพื่อนเพื่อช่วยเพื่อนลดราคานะครับผมเอาโค้ดของเพื่อนมาแล้วเราก็ทำการ ลดให้นะครับผมเป็นกิจกรรมที่แบบที่ดีเลยนะ ส่วนถ้าใครได้ไปแล้วก็ผมคิดว่าไม่น่า จะได้นะเพราะว่ามันเพิ่งมานะผมส่วน อันอื่นก็ ไม่มีอะไรนะผมเล่นไป ประมาณ2เกม3เกมแล้วล่ะก็ยังอยู่ไดมอนด์อยู่เลย <laughs> มันรีเล้งลงมานะครับผม ซึ่ง ส่วนเม็ด เขียวนะผมจะทำไวโอนะผมนี่นะครับผมไวโอ 1,243นะมีโอกาสติดเม็ดเขียวในวันนี้แหละผมจะพยายามให้ถึงเม็ดเขียวเลยแล้วกันนะครับผม โอเคแต้มแค่ 2,000 ไม่น่าจะพลาดนะครับผม ซึ่ง ในแมปอะผมเล่นแล้วนะก็ยังงงๆอยู่เลยครับผมเดินมั่วชิบหาย มันไม่มั่วอะไรหรอก แค่มันยังไม่ชินนะครับผมโอเค ก็นี่เป็นอันเดียวกันนะ ก็มี skin สวยๆเยอะนะครับผมหลายๆตัวเหมือนกันบางคนก็เอาไวโอไปนะครับผมที่เป็น skin อะไรนะถ่ายรูปอะไรก็ไม่รู้ นะครับผมส่วนผมเลือกเป็นฟลอเรนติโนโอเคแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามให้พี่ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับผมเดินทางมาถึง 1,200 กว่า sub แล้วนะครับผมโอเค แล้วคลิปต่อไปผมก็จะปั่นไวโอให้ถึงเม็ดเขียวแล้วกันนะครับผม ส่วนใครที่ติดเม็ดเขียวแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอเคผมต้องลาทุกคนไปก่อนละ ไปแล้วนะผมมาบอกแค่นี้แหละ